เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสาระยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับสินค้านะครับผมแบรนด์ T-EAGLE Optic นะครับวันนี้จะมารีวิว 2 รุ่นด้วยกันนะครับ จะเป็นในส่วนของรุ่นนะครับ R 46 คูณ 44 SF นะครับผมแล้วก็ T-EAGLE R 4.5-18 นะครับคูณ 14 SF นะครับผมตัวนี้นะครับต่างกันที่ระยะซูมเท่านั้นนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแถมมันก่อนนะครับ ของแถมนะครับจะได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆพี่นะครับผม ก็จะมีนะครับผ้าเช็ดเลนส์นะครับคู่มือเอกสารการใช้งานแถมให้นะครับ ตัวนี้มีสติกเกอร์จากทางร้านนะครับ แถมให้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับจะแตกต่างกันนิดเดียวนะครับสำหรับของแถมนะครับ ตัวนี้นะครับสังเกตง่ายๆนะครับ ตัว 4-16 เนี่ยตัว set zero นะครับจะเป็นในส่วนของ ไขควงแบนนะครับนี่นะครับ ตัวนี้แถมให้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะแถม หกเหลี่ยมให้นะครับดูนะครับผมตรงหัวตรงนี้นะครับ ตัว set zero จะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ โอเคนะครับผม แล้วก็จะแถมนะครับฝากระดกหัวท้ายนะครับ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ท่อลดแสงนะครับ แบบทรงกระบอกนะครับ เหมือนกันนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ แล้วก็ทางร้านนะครับจะแถมนะครับ ผมพวงกุญแจให้นะครับ เอาไว้สำหรับตั้งกล้องนะครับ ผมตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของขาจับรางนะครับ ตัวนี้จะเป็น 11 มิลทรงสูงนะครับท่านไหนที่ใช้แบบ 20 มิลบอกทางร้านได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางร้านจัดให้นะครับ มีทั้งขาต่ำขาสูงนะครับเพื่อนๆพี่นะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นแรกกันเลยนะครับ รุ่นแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของ R นะครับ 46 คูณ 44 นะครับ SF นะครับผมตัวนี้ปรับหลาข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับบนล่างนะครับ ซ้ายขวานะครับแบบ set zero ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ จะมี mark มาจากโรงงานนะครับ พี่ๆนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ตัวนี้นะครับ จุดขาวๆนะครับ ผมไม่ใช่เป็นรอยเป็นอะไรนะครับท่อเป็นท่อ 30 มิลนะครับ หน้าเลนส์ 14 มิลนะครับผม ตัวนี้ระยะซูมจะอยู่ที่ 4-16 เท่านะครับ ก็ระยะการมองเห็นจะอยู่ที่นะครับ 10 เมตรนะครับ ถึง 120 เมตรกันเลยทีเดียวนะครับผม ด้านหลังปรับสายตาได้นะครับ พี่ๆนะครับผม นี่นะครับ ออกแบบมาดีไซน์ค่อนข้าง สวยงามนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่นะครับ โอเค แถมฝากระดกหัวท้ายนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเลขล็อตการผลิตนะครับพี่ๆนะครับ นี่ครับของแท้ 100% นะครับ อัดแก๊สไนโตรเจนไล่อากาศมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม สวยงามนะครับด้านหน้าก็จะเป็นวงแหวนแบบนี้นะครับ โอเค รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นขายดีนะครับผม ทางร้านได้ทำการ QC เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลเลยนะครับผม รุ่นแรกนะครับ R 4-16 คูณ 44 SF นะครับผมตัวนี้เอาไปเพียง 2,450 รวมจัดส่งฟรีนะครับผมมีลิงก์ด้านล่างนะครับผมสั่งจาก Lazada ได้เลยนะครับสำหรับร้านผมนะครับเพื่อนๆพี่นะครับรับประกัน 30 วันนะครับ ตัวที่2นะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกเล่นอะไรเหมือนกันหมดนะครับพี่ๆนะครับนี่นะครับ แต่ตัวนี้จะมีวงล้อแดงๆมานะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก ทำให้สวยงามนะครับเพื่อนๆพี่นะครับผม ก็เหมือนกันนะครับบนล่างซ้ายขวาปรับเหมือนกันนะครับ ด้านข้างจะเป็นตัวปรับหลานะครับ ผมนี่นะครับ แบรนด์ T-EAGLE นะครับนี่นะครับ ตัวนี้ระยะซูมจะอยู่ที่ 4.5 เท่านะครับนี่ 4.5 เท่าถึง 18 เท่านะครับ ระยะการมองเห็นจะอยู่ที่นะครับ 10 เมตรนะครับถึง 150 เมตรกันเลยทีเดียวนะครับ หน้าเลนส์ 44 มิลนะครับผมแถมฝากระดกหัวท้ายนะครับ pop-up นะครับนี่นะครับ ด้านหน้าก็จะมีวงแหวนนะครับ แบบนี้นะครับ สวยงามนะครับพี่ๆนะครับเนี่ยนี่ โอเคนะครับ เบื้องต้นจะประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็ปรับสายตาได้เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเส้นเล็งกันนะครับ ตัวนี้ เส้นเล็งจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขยายใหญ่ให้ดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับเส้นเล็งนะครับ ผมตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ โอเค เบื้องต้นนะครับ เส้นเล็งจะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ผมทั้ง2ตัวนะครับ ของแถมนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับเพื่อนๆพี่นะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่นะครับ 2,750 บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับผม ขอย้ำราคาอีกรอบนะครับ 4-16 นะครับคูณ 44 SF นะครับผมราคาอยู่ที่ 2,450 บาทนะครับรุ่นที่2นะครับ 4.5 ถึง 18 นะครับคูณ44 SF นะครับราคาอยู่ที่ 2,750 บาทนะครับผมโอเคนะครับผมสามารถสั่งจากผมได้โดยตรงนะครับ โดยแอดไลน์นะครับ @jukppp นะครับผม ID Line @jukppp นะครับผมหรือท่านจะสั่ง ลิงก์ Lazada นะครับของผมเลยก็ได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับเพื่อนๆพี่นะครับผมโอเคนะครับผม ท่านไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้รีวิวเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ